รายการ New World โดยทนง ขันทองและวัชรา จรูญสันติกุล
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใหม่ New World กับผมทนง ขันทองและคุณวัชรา จรูญสันติกุลครับ พบกันทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาทางคลื่นความถี่ เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Nation Radio สวัสดีครับคุณวัชรา
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาอัปเดต สองเรื่องนะครับ ก็คือเหตุการณ์ล่าสุดในซีเรียรวมทั้ง สถานการณ์เศรษฐกิจบ้านเรานะครับ มันมาวนมาบรรจบกันอย่างไรนะครับ เพราะว่าแต่ข่าวว่า World Bank เนี่ยก็มองเศรษฐกิจไทยไม่ค่อยดีใช่ไหมคุณวัชรา
ค่ะ แย่ แย่มากเลย
แย่มากเลยนะฮะ ขอเริ่มต้นด้วยก่อนนะฮะ
ค่ะ
อัปเดตสถานการณ์ในซีเรียก่อนนะฮะ น่าเสียใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่พวก ไอซิส เนี่ย ได้ยึดเมืองพาลมิราซึ่งเป็นเมืองเก่าโบราณของซีเรีย ยุคโรมันโบราณเลยทีเดียวอายุ สองพัน กว่าปี คล้ายๆอาณาจักรสุโขทัยบ้านเรานะฮะ
ค่ะ
เมืองพาลมิรานี้คุณวัชรา ทางยูเนสโกเนี่ยจัดว่าเป็นมรดกโลกเลย
ค่ะ
ก็
อืม
คล้ายๆอังคอร์วัดนะครับ ทีนี้ มีสถาปัตยกรรมสำคัญสำคัญอยู่ในเมืองนี้มาก ปรากฏว่าพวกไอซิสล่าสุดมาเนี่ยระเบิดทิ้งคุณวัชรา
อืม
ไอตัว สถาปัตยกรรมที่เป็นรูป
ค่ะ
ตึก ที่ฉลองชัยชนะนะฮะ เป็น เป็น เป็นตัวซุ้มนะ ซุ้มประตูชัยชนะไป โอ้โห หัวใจแป้วเลย
ค่ะ
เหมือนกับพวกตาลิบันก่อนหน้านี้เนี่ยระเบิดพระพุทธรูปที่ติด ผนังติดในผนังของภูเขาที่ อัฟกานิสถานจำได้ป่ะคุณวัชรา
อืม อันนี้เป็นสัญลักษณ์เพื่อแสดงอะไรอะคะ
ก็แสดงว่าไม่มีศาสนาต้องการที่จะทำลายทุกอย่างล้าง
เพื่อ อืม อืม
อารยธรรมว่างั้นเถอะนะโอ้โห
ค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะฮะ ก็เข้าสู่วันที่ ห้าเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่กองทัพของ รัสเซียเนี่ยได้ เข้ามาโจมตี กลุ่มไอซิสในซีเรียนะครับ ตามคำร้องขอของรัฐบาลนาย อาซัดนะครับ ล่าสุดมาเนี่ย ทางรัสเซียนี่ออกข่าวต่อเนื่องนะครับ เป็นระยะระยะว่า ได้ถล่มฐานที่มั่นของกลุ่มไอซิสรวมทั้งกลุ่มที่ พูดง่ายว่ากลุ่มกบฏนะนะฮะหรือว่ากลุ่มก่อการร้ายอื่นๆที่ต้องการล้มรัฐบาลนายอาซาดที่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกานะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอัลเคดาหรือว่าอีก บางทีเขาก็แผลงตัวเขาเองนะเรียกว่าอัลนุสราเนี่ย ยับเยินเลยคุณวัชรา
ค่ะ
เสียหายยับเยินเลยทำให้อเมริกานี่ออกมาโวยวายสื่อตะวันตกออกมาโวยวายแต่อย่างไรก็ตามรัสเซียก็เดินหน้า
อืม
ถล่มนะฮะแล้วก็ทางทางรัฐมนตรีทาง โฆษกของกระทรวงกลาโหมออกข่าวว่าทำนองว่า มีแพนิคนะครับหรือว่ามีการแตกตื่นระหว่างพวกไอซิสนะครับเพราะว่าสหรัฐอเมริกาหรือว่านาโต้ ไม่สามารถจะให้ความคุ้มครองได้ประมาณหกร้อยนายเนี่ยแตกทัพเลยนะ
อืม ค่ะ
อาจจะหนีทัพหนีตายเลย ก็เลยทำให้ดูว่าสถานการณ์ใน ซีเรียเนี่ย อีกไม่กี่สัปดาห์นะผมคิดว่ารัสเซียก็น่าที่จะกวาดล้างได้เนี่ยก่อนที่จะ เดินหน้าต่อไปในลักษณะนี้ในอิรักนะครับโดยที่รัฐบาลอิรักก็จะขอร้องให้รัสเซียหรือว่าอิหร่านเนี่ยเข้ามาช่วยจัดการกับพวกไอซิสด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย สหรัฐอเมริกาโลกตะวันตกนี่ไม่จริงใจนะครับในการจัดการกับกลุ่มผู้ก่อการร้ายไอซิสทำให้ ไอซิสเนี่ยยึดพื้นที่ทั้งอิรักทั้งซีเรียไปเยอะแล้วก็ถล่มทำให้ บ้านเรือนเสียหายถ้าหากว่าจัดการไอซิสในซีเรียเสร็จยึดซีเรียโดยสมบูรณ์ เดินหน้าต่อไปจัดการไอซิสในอิรัก ถ้าจบนะฮะแล้วก็จะเห็นโอ้โหอิหร่านพังอาจเลย
ค่ะ อืม
ทั้งในซีเรียแล้วก็อิรักก็จะทำให้ดุลภาพของ ภูมิรัฐศาสตร์นะครับในตะวันออกกลางเนี่ยพลิกเปลี่ยนไปอย่างหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับคุณวัชรา
ค่ะก็เห็นช่วงที่ผ่านมาทางรัสเซียเองก็ออกข่าวเยอะแยะไปหมดบอกว่าสามารถที่จะทำลายจุดที่เป็นทั้งเอ่อจะเรียกว่าที่มั่นใหญ่ใช่ไหมคะของกลุ่มไอซิสแล้วก็รวมทั้งฐานบัญชาการอีกหลายๆจุด ทีนี้เนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่าเขามีการประสานงานกันระหว่างรัสเซียกับอิหร่านโดยที่รัสเซียเนี่ยโจมตีทางอากาศในขณะที่ให้อิหร่านเนี่ยเข้าไปยึดพื้นที่ทางภาคพื้นดิน
อืม
นะคะทีนี้ก็ไม่รู้ว่าไอ้ช่วงที่ปฏิบัติการเนี่ยทางอากาศเนี่ยมีของอิรักเข้ามาร่วมด้วยหรือเปล่าแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเห็นทางรัสเซียบอกว่า
เป็นพวกเอสบอลลอครับคุณวัชราเป็นเอสบอลลอ
ช่วง อ่าอ๋อเอสบอลอ๋อโอเคเขาบอก
ครับ เอสบอลลอจากเลบานอนครับ
อ๋อค่ะเพราะว่าเห็นบอกว่า แค่เจ็ดสิบสองชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยบินโจมตีไปแล้วเนี่ยถึงหกสิบเที่ยวบิน แล้วก็สามารถที่จะทำลายจุดต่างๆของไอซิสเนี่ยได้ถึงมากกว่าห้าสิบแห่งด้วยกัน
อืม อืม
โอ้โหถ้าเป็นอย่างนั้นนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆถ้าเรามองอย่างบุคคลภายนอกเนี่ยก็คิดว่าซีเรียนี่ก็แทบจะเป็นจุนเลยนะในหลายๆหลายๆเมืองที่เกิดขึ้นนะคะ
อืม อืม ในขณะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยพยายามจัดการกับพวกไอซิสแต่สหรัฐอเมริกาเนี่ยกลับทะเลอะทะล่าคุณวัชรา
ค่ะ
กองทัพสหรัฐอเมริกานะทำอะไรก็ไม่รู้ในในอัฟกานิสถานนะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าไปไล่ล่าพวกตาลิบันหรือเปล่าเพราะว่าขณะนี้ได้ข่าวว่าพวกตาลิบันเนี่ยกลับมาแผลงฤทธิ์ใหม่เนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาเนี่ยไปถล่มโรงพยาบาลนะครับ
อืม
ที่ หมอเนี่ยในค่ายที่เขาเรียกว่า Doctors Without Borders หรือว่าหมอไร้พรมแดนที่ไปทำการรักษาคน ป่วยนะครับในในประเทศที่อยู่ภาย
ครับ
ภายใต้ภาวะสงครามหรือว่าที่เจอโรคระบาดหนักเนี่ย โอ้โหตายกันเกลื่อนเลยสิบเก้าคนนะครับบาดเจ็บเป็นร้อยเลย
อืม
ทำให้ ทาง ยู เอ็น ยั่วเหมือนกันนะออกมาประนามทั่วโลกขณะนี้ประนามนะฮะทำให้โอบามาอยู่ไม่ได้นะครับต้องออกมา
ครับ
แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะขณะนี้เนี่ย ก็ได้ให้เพนตากอนเนี่ยออกมาสอบสวนอยู่
ครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ เครื่องบินรบของสหรัฐอเมริกาเนี่ยถล่มนะครับเข้าไปในโรงพยาบาลเนี่ยในอัฟกานิสถานเนี่ยแล้วก็ทำให้ หมอ นะ
ครับ
นางพยาบาลบุรุษพยาบาลผู้ช่วยนะฮะ รวมทั้งคนไข้เนี่ย ตายไปนะฮะทั้งๆที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีข้อมูล ดีนะมีจานดาวเทียมดีมีระบบสื่อสารดีมี ข่าวกรองอย่างดีแต่อ้าวทำไมช่วยขนาดนี้ทำไมถล่มเข้าไปในโรง <laughs> โรงพยาบาลอย่างนั้นครับ
แต่สหรัฐเขาก็กล่าวหารัสเซียเหมือนกันนะว่าไปทำลายทางส่วนของภาคพลเรือนประชาชนเสียชีวิตในซีเรียเนี่ย
อืม
ตั้งหลายสิบคน
อืม
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็มีการกล่าวหากันไปกล่าวหากันมา
อืม อืม
ก็ไม่รู้ว่าแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย จะจบภายในเมื่อไหร่นี่ก็อย่างที่คุณทนงบอกวันที่ห้าละของซีเรีย
อืม ครับ
นะคะ
ครับก็ ผมก็มองว่าสถานการณ์เนี่ยมันไม่ปกตินะเพราะว่ารัสเซียเข้ามาอยู่ในซีเรียครั้งนี้เนี่ย พูดง่ายว่ายกทหารแล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์นะของหนัก
ค่ะ
อาวุธหนักอาวุธเบาเนี่ยขนมาเพียบเลยนะครับเพราะว่าต้องการ
อืม
กลับเข้ามาเนี่ยเติมช่องว่างที่ทางสหรัฐอเมริกานาโต้เนี่ยทิ้งไว้นะครับหลังจากที่สร้างกลุ่มไอ
ค่ะ
ไอซิสขึ้นมานะฮะ ทีนี้ ประเทศที่ลำบาก ที่เราจะจับตามองตู่ต่อไปก็มีอยู่สามประเทศนะฮะในภูมิภาคนี้ก็คือสี่ประเทศอ่าสี่ประเทศก็คือซาอุดิอาระเบีย
ค่ะ ค่ะ
อิสราเอล กาตาร์ และก็ตุรกี
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยสามประเทศนี้นะครับก็คือซาอุดิอาระเบียกาตาร์ตุรกีเนี่ยมีส่วน อย่างมากในการ finance หรือว่าให้เงินช่วยเหลือรวมทั้งการ training การฝึกอาวุธการ สนับสนุนนะฮะ
ค่ะ
กลุ่ม กบฏหรือว่ากลุ่มนักรบนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับพวกที่ สายเนี่ยสายอนุสรานะครับรวมทั้งไอซิสด้วยนะครับมีมีข้อกล่าวหาอย่างนี้เนี่ยเข้าไปเพื่อที่จะล้มล้างรัฐบาลนาย นายอาซัด
ค่ะ
ประมาณไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยก่อนที่ทางปูตินเนี่ยจะสั่งให้กองทัพรัสเซียถล่ม ฐานที่มั่นของไอซิสเนี่ยปรากฏว่าทางซาอุดิอาระเบียยังคงยืนยันจุดยืนเดิมนะครับ ว่า จำเป็นนะครับหรือว่า มีความจำเป็นที่ ทางรัฐบาลอาซัดนี่ต้องออกไปก่อน
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเองเนี่ย ถ้าไม่งั้นเนี่ยทางซาอุดิอาระเบียเนี่ย จะใช้ option หรือว่าจะใช้ทางเลือกทางทหารเนี่ยเข้าไปจัดการนะครับคนที่พูดเนี่ยคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของซาอุดิอาระเบียเลยนะ
ค่ะ อืม
อาเดลอัล จูเบ
ค่ะ
เป็นคนพูดเลย แต่ว่าตอนนี้ซาอุดิอาระเบียเนี่ยไม่รู้ว่าเสียใจหรือเปล่าที่พูดออกไปอย่างนั้นนะฮะเพราะว่า
คุณ ค่ะ
ตอนนี้ถ้าหากว่า ซาอุดิอาระเบียขยับอะไรยังไงเนี่ยแหมมีหวัง หมายความว่าต้องเผชิญหน้ากับทางด้านรัสเซียนะครับเพราะรัสเซียประกาศแล้วนะครับประกาศสงครามกับ
อืม
ไอซิสเต็มตัวนะครับผ่านรัฐสภาเพราะฉะนั้นเองใครก็ตามที่หนุนไอซิสหรือว่าส่งกองทัพแอบส่งโดยเปิดเผยหรือไม่เปิดเผยเนี่ยเข้ามาถือว่า เป็นศัตรูกับกองทัพของรัสเซียนะครับจะถูกรัสเซีย
ค่ะ
จัดการนะฮะเพราะฉะนั้นเองตอนนี้เนี่ย ทั้งสามประเทศนี้ขยับไม่ออกนะครับกาตาร์ซาอุดิอาระเบียรวมทั้ง
ค่ะ
ตุรกีด้วยนะฮะแล้วก็ มีความเป็นไปได้ที่อิหร่านเนี่ยจะสนับสนุนเยเมนต่อไปในการที่จะต้านซาอุดิอาระเบียเพราะว่า ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ต้นปีนี้ถึงเนี้ยซาอุดิอาระเบียยังคงทำสงครามถล่มเยเมนอยู่รายวันเลยนะฮะถล่มกันจน
ค่ะ
เละเลยนะฮะก็จะทำให้แหม อิสราเอลขณะนี้ก็ต้องหนาวหนาวร้อนๆครับคุณวัชรา
ค่ะคุณทนงมองว่ามันจะ มีโอกาสที่จะขยายเป็นระดับสงครามในภูมิภาคหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็คงนอกจากกลัวสิ่งที่รัสเซียเนี่ยเข้ามาสนับสนุนเนี่ยทางการ ทหารแล้วก็ทางด้านของเครื่องบินที่มีการโจมตีทางอากาศต่างๆแล้วในซีเรียแล้วเนี่ยสิ่งที่ซาอุดิอาระเบียกลัวก็คืออิทธิพลของอิหร่านแล้วก็อิรักที่อาจจะมีมากขึ้นถ้าหากว่าสองประเทศเนี่ยจับมือกับรัสเซียแล้วก็ผนึกกันได้
อืมถูกต้องเลย อืม
เพราะเท่ากับเป็นการท้าทายให้เห็นว่าเออ ตะวันออกกลางซึ่งเคยซึ่งเคย ผนึกกำลังระหว่างกลุ่มที่เป็นผู้ส่งออกน้ำมันเนี่ยที่นำโดยซาอุดิอาระเบียเนี่ยอิทธิพลก็อาจจะลดลงแล้วก็อาจจะกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วตก อยู่ในภาวะที่ที่เสียเปรียบหรือเปล่า
ครับน่าจะเป็นเช่นนั้นนะฮะ
ค่ะ
คิดว่า สงครามจะต้องลามปามไปเป็นสงครามทางด้านภูมิภาค แน่ๆเลยนะครับเป็นสงครามศาสนาด้วยเพราะว่าทางอิหร่านชีอะห์กับ ซาอุดิอาระเบียซุนนีเนี่ยแหมพูดง่ายว่าเข้ากันไม่ได้เลยจริงๆนะฮะแล้วก็อิหร่านก็จ้องโอกาสนะครับที่จะช่วยเหลือเยเมน
ค่ะ
ถล่มกับซาอุดิอาระเบียเพราะฉะนั้นเองนั้นน่าจะเป็นก้าวต่อไปนะครับที่เราจะต้องจับตาดูนะฮะว่า สงครามไอซิสซึ่งรัสเซียคิดว่าจะชนะภายในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าในซีเรียแล้วก็ก่อนที่จะ เคลื่อนทัพเข้าไปนะฮะช่วยรัฐบาลอิรักจัดการกับไอซิสในนั้น และ หลังจากนั้นเนี่ยน่าจะมีการช่วยเหลือเยเมนนะฮะในการต่อสู้กับซาอุดิอาระเบียเพราะฉะนั้นเองเราจะเห็นว่าเวทีสงคราม กำลังจะเคลื่อนนะครับจากซีเรียไปอิรักและก็ซาอุดิอาระเบียครับคุณวัชรา
ค่ะ
นี่ ช่วงเวลาที่เหลือกลับมาอัปเดตล่าสุดหน่อยนะฮะว่าทาง
ค่ะ
World Bank เนี่ยเขามองเศรษฐกิจของไทยเป็นยังไงคุณวัชรา
ตอนนี้ก็เป็นการแถลงวันนี้นี่เองเมื่อเช้านี้เองเกี่ยวกับตัวเลขล่าสุดของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกปรากฏว่าก็ชะลอตัวลงอย่างที่คาดการณ์กันเพราะว่าทาง World Bank ก็มองว่าปัจจัยที่ทำให้เศรษฐกิจในภูมิภาคนี้เนี่ยชะลอลงก็คือเรื่องของเศรษฐกิจจีนที่กำลังชะลอลงเพราะว่า World Bank ก็มองว่าจีนน่าจะโตต่ำกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ยังไม่ระบุชัดนะนะคะว่าจีนเนี่ยจะมีอัตราการเติบโตเท่าไหร่แต่เพียงแต่มองว่ามองในช่วง สองสาม ปีข้างหน้านี้ก็คือจีนจะมีอัตราการเติบโตอยู่ในระดับปานกลางเท่านั้นเองระดับปานกลางก็อยู่ที่การตีความแล้วแหละว่าจีนจะโตสี่โตห้าหรือโต หกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าการบริหารเศรษฐกิจในเชิงนโยบายของรัฐบาลจีนเองด้วยว่าจะประคองได้ขนาดไหน
อืม อืม
นะคะทีนี้เนี่ยจุดอีกจุดหนึ่งก็คือที่ World Bank มองก็คือว่าการที่สหรัฐจะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยอาจจะมีผลกระทบที่รุนแรงแล้วโดยเฉพาะเกิดเรื่องของกระแสเงินทุนไหลออกเกิดขึ้นในภูมิภาคนี้เพราะฉะนั้น World Bank ก็มองว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยซึ่งรวมทั้งอาเซียนเองเนี่ยพึ่งพาเศรษฐกิจจีนเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมากพอสมควรเนี่ยเพราะฉะนั้นอาจจะมีผลกระทบที่รุนแรงหน่อย
อืม
ในแง่ของเศรษฐกิจไทย World Bank มองว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้เท่าที่เห็นนะเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างต่ำเลยคุณทนงปีนี้จะเหลือแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากที่เคยคาดการณ์เมื่อเดือนเมษายนที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือลดลงไป
โอ้
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
จำได้นี่คุณวัชราพูดเรื่องนี้มาตลอดนี่ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าแบงก์ชาติหรือว่าทางกระทรวงการคลังตั้งเป้าเศรษฐกิจปีนี้ตั้งแต่ต้นปีเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ
ช่วงครึ่งหลังของปีเนี่ยทายได้เลยว่ายังไงก็ต้องหั่นตัวเลขลงมาแน่ๆ
ใช่
หั่นลงมาเรียบร้อยแล้วฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าทั้งทั้งที่แบงก์ชาติ
ช่วงต้นปีเท่าไหร่อ่ะช่วงต้นปี
ช่วงต้นปีเอ่อ World Bank คาดการณ์ไว้ สามจุดห้า เว้นหายเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ่า
นะคะแต่ว่าล่าสุดของแบงก์ชาติเราเนี่ยคาดการณ์ว่าจะเหลือ สองจุดแปด ในปีนี้แต่กระทรวงการคลังยังยืนยันว่าจะให้ได้
อืม
สามเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะหวังว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่กำลังจะออกมาเนี่ยน่าจะได้ผลซึ่งดูแล้วไม่น่าจะได้ผลเท่าไหร่
อืม
นะคะทีนี้ World Bank ยังมองคาดการณ์ในปีหน้าแย่กว่าปีนี้อีกเพราะปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจเนี่ย
เอา
จี ดี พี จะหายไป สองเปอร์เซ็นต์ เลยจากสี่เปอร์เซ็นต์
โอ้
เหลือแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
อืม
ทั้งที่ World Bank มองว่านี่ยังมีปัจจัยเรื่องของรัฐบาลเนี่ยมีการใช้จ่ายเงินแล้วก็ภาคการท่องเที่ยวเข้ามาช่วยเอาไว้
อืม
ทีนี้เราก็มองไปว่าเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยทั้งสองปัจจัยเนี่ยเกิดมันไม่ได้มีประสิทธิภาพขึ้นมาล่ะเศรษฐกิจไทยจะมีย่ำแย่ลงไปกว่านี้หรือเพราะว่า
อืม ก็แสดงว่าอัตราการเจริญเติบโตเศรษฐกิจของประเทศไทยเริ่มที่จะกลายเป็น เศรษฐกิจของประเทศที่พัฒนาแล้วใช่ไหม <laughs> ที่มีอาการที่โตช้าใช่ไหมเพราะประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยถ้าเกิดโตสอง
<laughs> คงยังไม่ถึง
สอง สอง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้ยเขาดีใจเลยนะ
ค่ะใช่แต่นี่มันคงตรงกันข้ามเพราะว่าบ้านเราเองเนี่ยก็ยังมีเป็นอยู่ในประเทศที่กำลังพัฒนาอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็น่าเป็นห่วงทีเดียวแหละว่ารายได้ของคนเนี่ยก็จะเติบโตช้าลงในขณะที่จำนวนหนี้เนี่ยก็ไม่ได้ลดลงเลยเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดความไม่สมดุลเกิดขึ้นในประเทศ
นะ ครับ ครับเพราะฉะนั้นเองต้องจับตาดูต่อไปนะครับสถานการณ์ล่าสุดนะครับในซีเรียว่าจะ
นะคะ
พัฒนาไปอย่างไรเข้าสู่ อิรักแล้วก็ซาอุดิอาระเบียอย่างไรนะครับเพราะว่าทางรัสเซียจีนก็ คุมเชิงดูอยู่นะครับส่วนสหรัฐอเมริกาอังกฤษ
ค่ะ
นะฮะ อิสราเอล รวมทั้งซาอุดิอาระเบียขณะนี้คิดหนักแล้วนะครับคิดหนักแล้วนะว่าเอ๊ะจะต้องมีมาตรการที่จะ
ใช่ค่ะ
ตอบโต้ยังไงนะครับยังยังดูไม่ออกนะครับข่าว
ค่ะ
อัปเดตต่อไปน่าจะเป็นเรื่องนี้ในขณะ
แต่มี
ที่เอเชียบ้านเราก็ สถานการณ์ระหว่างจีนกับญี่ปุ่นก็ยังคงน่าจะครุกรุ่นมากยิ่งขึ้นครับคุณวัชรา
ค่ะมีประเด็นที่จะต้องบอกท่านผู้ฟังของเราได้ติดตามกันด้วยก็คือเรื่องของกระแสเงินทุนเพราะว่า
อืม
ไอ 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 เอฟ สถาบันการเงินเนี่ย ระหว่างประเทศเนี่ย ซึ่งไม่แน่ซึ่งไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าอยู่ในเครือของธนาคารโลกหรือเปล่านะคะออกมาประมาณการสำรวจเนี่ย เมื่อสักวันศุกร์ที่ผ่านมานี้เองบอกว่าปีนี้เนี่ยจะมีเงินทุนไหลออกจากประเทศกำลังพัฒนาในตลาดเกิดใหม่เนี่ยสามสิบประเทศเนี่ย
อืม
ถึง ห้าแสนสี่หมื่น ล้านดอลลาร์ซึ่งเป็นสัญญาณติดลบครั้งแรกเลยนับตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแปดแปดมา
อืม
แล้วก็ปีหน้าเนี่ยก็จะมีการไหลออกอีกประมาณ สามแสนหกหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ
อืม
นะคะที่ปีที่แล้วเนี่ยมีเงินทุนไหลออกเนี่ยแค่เล็กน้อยประมาณ สามหมื่น กว่าล้าน
อืมหมาย
เพราะฉะนั้นนี่เป็นปัจจัยที่น่าเป็นห่วงสำหรับ
หมายความว่าได้เวลาจ่ายหนี้แล้วนะครับหรือได้เวลาที่ฝรั่งที่เอาเงินโปรยเข้ามานะครับในตลาดเกิดใหม่เขาจะ
ค่ะ
ชักเงินกลับแล้วนะครับผลที่ตามมาประการแรกชัดเจนนะครับอัตราแลกเปลี่ยนบาทหรือว่าค่าเงินของภูมิภาคนี้หรือว่า
ค่ะ
ในตลาดเกิดใหม่เนี่ยจะต้องอ่อนลง ตลาดหุ้นก็จะต้องซบเซาโดนเทขายใช่ไหมคุณวัชรา
ค่ะก็คาดการณ์ไว้อย่างนั้น
รวมทั้ง รวมทั้งตลาดบอนด์ด้วยนะครับก็จะน่ามีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเองการระดมเงินหรือการกู้ยืมเงินนะฮะ ของประเทศที่พัฒนาที่กำลังพัฒนาเนี่ยหรือว่าตลาดเกิดใหม่เนี่ยจะมีปัญหานะครับจะเกิดพวก
ค่ะ
พูดง่ายว่า credit tightening นะครับหรือว่าภาวะการเงินที่ตึงตัวนะครับเพราะว่าเงินมันออกสภาพคล่อง ก็จะไม่ดีเหมือนเดิมนะครับท่ามกลางเศรษฐกิจที่ตกต่ำเอ๊ะไม่เห็นมีข่าวดีเลยคุณวัชรา
ค่ะ
เอามีข่าวดีบอกหรือเปล่า
สันดัน
ก่อนที่จบ
<laughs> ยังมีข่าวดีบ้างก็คือลุ้นกันค่ะว่า ภาคการท่องเที่ยวเนี่ยจะยังคงเป็นพระเอกช่วยได้หรือเปล่าแล้วก็การบริหารจัดการของรัฐบาลเนี่ยจะสร้างความเชื่อมั่นได้หรือเปล่า
อืม
นะคะเป็นเวลาเราหมดลงละ
ครับ ครับสำหรับวันนี้รายการโลกใหม่ New World เวลาหมดลงพอดีนะครับพบกับผมและคุณวัชราได้ใหม่ทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทาง Nation Radio สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย